สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันเสาร์ที่ 18 มีนาคมนะครับ ก็มาแวะเวียนดูทุเรียนกันนะครับ ก็ตอนอายุ ผลตอนนี้ก็ใกล้ 100 วันละนะครับ ดอกเรา บานอยู่ประมาณช่วงวันที่ 6-7 ธันวาคมนะครับ ปัดดอกเสร็จก็วันที่ 15 ก็เอาเป็นว่าเฉลี่ยอยู่ประมาณสักวันที่ 10 นะฮะดอกวันที่ 10 ธันวาคม ถึงวันนี้ก็ 99 เกือบ 100 วันละนะฮะ ก็ผ่านวิกฤตมา หลายเรื่องด้วยกันนะครับ ตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำให้ดู ไม่ว่าจะเป็น แตกใบอ่อน ช่วงของระยะดอกใกล้บานนะฮะแตกใบอ่อนในระยะ ไข่ไก่ ไข่ห่านนะช่วงนั้นเนาะ ก็ ผ่านวิกฤตมาได้นะครับเรียกว่าผ่านวิกฤตมาได้ ก็ร่องรอยของลมพัดก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ว่ามีการ แตกใบอ่อน นะฮะมาชดเชยละ นะฮะ ก็ ใบก็ปรุงอาหารเลี้ยงลูกได้ละตอนนี้ นะครับ ลูกก็ยังอยู่นะ ฮะก็ยังอยู่มาได้ สรุปที่เราผ่านวิกฤตช่วงนั้นมาได้นะครับ ก็คือ เร่ง ใบอ่อนที่แตกมาใหม่ให้มัน แก่เร็วนะครับกลางมาแล้วก็ให้มันเขียวเลยนะครับ ก็ รายละเอียดแจ้งในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะที่ เราใช้ 05234 ใช้แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมซัลเฟตทางดินนะเพื่อช่วยให้เขาใบกลางมาแล้วเขียวเข้มเลยนะส่วนทางลูกนะฮะก็เติมอาหารช่วย หลายอย่างเลยนะครับ ตอนนั้นเนาะ นะทั้ง โทนิกนะครับสาหร่ายแคลเซียมโบรอน นะ รวมถึง อะมิโนอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้น้ำตาลทางด่วนเลยนะ ยังไม่กล้าใช้นะครับ กลัวเชื้อรา กลัวเรื่องเชื้อรานะก็ผ่านมาได้ หลายท่านบอกว่าที่ผ่านมาได้เพราะว่าพื้นฐานใบเก่ามันดีนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องจริงเลย นะถ้าพื้นฐานใบเก่าไม่ดีแล้วไม่ได้ใช้น้ำตาลทางด่วนเนี่ยก็อาจจะ ไม่หลงเหลือลูก <laughs> นะครับ ช่วงนี้ก็100 วันนะครับ เอาเป็นว่าประมาณ100 วันแล้วกันนะ ตอนนี้สิ่งที่ทำนะครับก็คือ อันนี้ไม่รู้เห็นไหมเนาะ ตอนนี้เราใช้ปูน นะครับ ปรับ pH ดินนะช่วยนิดนึง นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีละนะครับ ก็ใส่ปูนเพื่อช่วยให้ pH ดินมันขึ้นมาหน่อย เอาไว้บล็อก เชื้อราไฟทอปธอร่าสักนิดนึงนะครับ กลัวว่ามันจะขึ้นลูก อากาศช่วงนี้ร้อนระอุมากนะครับ นะ แต่ว่ามีความชื้นเริ่มมาแล้วนะเรื่องน่ากลัวเลย พอมีความชื้นมาเนี่ยกลัวว่าไฟท็อปเขาจะบูมขึ้นมาแล้วก็ มามีผลต่อลูกนะครับ เดี๋ยวไปเกาะที่ลูกที่หนามแล้วก็จะเสียหายกัน นี่นะฮะ ทุเรียนตอนนี้ก็มีใบอ่อนแตกบ้างนะครับ แต่ใบเขาก็เข้มละใบนี้ไม่ได้ดูแลรักษาเท่าไหร่ เพี้ยก็จะกินหน่อยนะครับใบหยิกๆเล็กๆนิดนึง มีรอยเพี้ยเจาะเยอะแยะเลย รอยเพี้ยเจาะเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ เบ่งพูเต็มที่แล้วนะครับ เบ่งเต็มที่แล้ว นับวันถอยหลังนะครับ เดี๋ยววันที่ 20 มีนาคมนี้ก็จะเอาไปตรวจแป้ง นะดูเปอร์เซ็นต์กันหน่อยนะว่า ครบ100 วันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ นับวันแล้วก็ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดนะฮะว่า เราจะได้แป้งกี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้กะว่าขั้นต่ำก็จะต้อง 33 34 ไปนู่นนะครับ นะ ระเบียบข้อตกลงก็32แต่ว่าเราคงจะเอาสัก 33 34 แหละนะเอาคุณภาพดีหน่อย นะครับ ช่วยกันรักษาคุณภาพทุเรียนไทยเรา นะแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่มีการตัดอ่อนเด็ดขาดครับ นะสั่งการไว้แล้ว ควบคุมไว้แล้วนะครับปีนี้ควบคุมง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าทุเรียนค่อนข้างจะรุ่นเดียว นะครับแปลงนี้เอาไว้รุ่นเดียวเลย นะ หนามเดียวกันหมดเลยครับดอกปัดรุ่นเดียวกัน นะฮะ ดอกที่บานวันที่15ก็คงจะสอยทิ้งไปหมดแล้วเป็นรุ่นหลังนะครับนะ ก็ เลือกเฉพาะ รุ่นแรกๆไว้ ใบเรา เริ่มมีสลายสนิม <laughs> นิดหน่อย นะ ก็เอามาแลกเปลี่ยนเพื่อนๆดูนะครับนะ ช่วงนี้ถ้า มีแตกใบอ่อนนะครับ ทางใต้ก็ระยะหางแย้ ไข่นกกระทากันบ้างนะครับ หรือบางที่ แตกใบอ่อนแล้วหลุดร่วงนะครับก็ ต้องดูพื้นฐานใบครับถ้าพื้นฐานใบเก่าดีก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ นะ ก็อาจจะพ่นเร่งช่วยให้ใบเขาแก่เข้มไว นะครับแล้วก็เติมอาหาร ช่วยที่ลูกนะต้องเติมนะครับ ทั้งลูกทั้งใบเนาะก็จะ ช่วยให้ลูกอยู่บนต้นได้ครับ นะ แล้วก็อากาศร้อนๆแบบนี้ อย่าลืมดูแลเรื่อง pH ดินนะครับ ระวังเรื่อง ดินเป็นกรดเดี๋ยวจะเป็น แหล่งเพาะเชื้อไฟทอปธาร่าอย่างดีเลยนะครับ อากาศร้อนๆฝน ตกปล่อยๆมาเนี่ยตัวดีเลยนะครับความชื้นในอากาศเยอะๆตัวดีเลย นะต้องระวังกันนะครับ โอเค ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ นะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนทุกท่านครับ ทีนี้ขอให้ ฝ่าวิกฤตไปได้นะฮะแล้วก็ ไหนๆที่ เราก็ ยากลำบากในการดูแลรักษาละนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องตัดให้ได้คุณภาพ นะให้คนกินก็ประทับใจครับ นะอย่าทำให้ผู้บริโภคเขาผิดหวัง ทุเรียนไทยเราก็จะได้ยั่งยืนต่อไปนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ปิดคลิปเท่านี้นะครับ ให้ดูกัน คร่าวๆนิดนึงอ้อสุดท้ายนะครับอย่าลืมครับ แคลเซียมโบรอนนะเสริมทุกครั้งเลยนะครับ นะที่พ่น ยาแมลงยาลาก็ตามเนาะ ปีนี้ต้องเสริมแคลเซียมโบรอนให้ดีนะครับ นะเพราะว่า อากาศมัน แย่เหลือเกินนะครับอากาศ แปรปรวนมากอย่าลืมเสริมแคลเซียมโบรอนนะให้เขาได้มี อะไรอะ โครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ เวลาที่รดน้ำเยอะต่อสู้กับอากาศหนามจะได้ไม่ปีไม่แตกนะ แล้วก็ถ้าหนามแข็งแรงเชื้อราจะได้เข้าทำลายได้ยากด้วย นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านครับ ก็จบคลิปเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ